คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive นะครับผมนะในที่สุดครับผมเว็บไซต์ Official ครับผมก็ได้ประกาศ patch note อัปเดตวันที่ 3 พฤษภาคมนะครับผมนะแบบเวอร์ชั่นเต็มมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจอยากจะหาอ่านครับผมนะลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะผมสามารถคลิกอ่านได้เลยครับแต่ถ้าเกิดท่านไหนที่ประมาณว่าขี้เกียจอ่านครับผมแน่นอนครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการสรุปนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนะครับผมรวมถึงของรางวัลครับผมนะและว่าตอนนี้เนี่ยมีอะไรน่าทำนะผมนะและอะไรที่น่าสนที่สุดครับผมในส่วนของการอัปเดต patch รอบนี้นะครับ อ่ะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะ อย่างแรกครับผมนะกิจกรรมต้องบอกว่าการอัพ patch ครั้งนี้ครับผมนะจะเริ่มตั้งวันที่ 3 พฤษภาคมนะครับผมนะช่วงเวลา 10 โมงจนถึงเวลา 4 โมงนะครับผมนะส่งผลทำให้เราไม่สามารถเข้ามาเล่นเกมในช่วงเวลาที่กำหนดได้นะครับนะ 10 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับนะ และเช่นเดียวกันครับผมมีเพชรครับผมชดเชย720 เม็ดเอาไปกลับบ้านด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับผมนะถ้าเกิดมีการเลื่อนเวลาครับผมตัวส่วนนี้ก็ส่งผลทำให้เราได้รับเพชรเพิ่มไปด้วยนะครับดังนั้นพวกเราครับก็เตรียมตัวมาภาวนาให้มันเปิดเลื่อนเวลากันนะครับ โอเคหลังจากทำการปิดปรับปรุงเรียบร้อยครับผมนะแล้วพอเปิดให้บริการขึ้นมานะครับนะมีอะไรใหม่บ้างนะครับผมนะแน่นอนครับผมสิ่งที่มาครับผมก็คือตู้กาชาใหม่นะครับผมนะและก็การหมดอายุครับผมในส่วนของตู้กาชาตัวเก่าไปนั่นก็คือตัวของตู้กาชาชุนโลลิครับผมกับซายาโตก็จะ หมดในส่วนของกิจกรรม Pick Up ไปเรียบร้อยครับผมนะส่งผลทำให้ตัวตู้กาชาชุนโลลิกับซายาโตเนี่ยก็จะไปอยู่ในส่วนของตู้ทั่วไปครับผมนะยังมีโอกาสเปิดได้อยู่นะครับผมนะเพียงแต่ไปอยู่แค่ตู้ทั่วไปเท่านั้นนะครับแต่แน่นอนครับผมตู้ใหม่ที่เข้ามาครับผมเนี่ยก็คือตู้ของเนรุ Bunny Girl นะครับผมนะกับตู้ของคาริน Bunny Girl นะครับผมรวมถึงข้อมูลต่างๆครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้อมูลล็อบบี้สายใยคาเฟ่นะครับผมนะรวมถึงการอัพคาร์ดเศษต่างๆครับผมและก็รวมถึงหน้าต่างเกมทั้งหลายนะครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าการมาของตู้เนรุ Bunny Girl กับคาริ Bunny Girl เนี่ยจะเป็นตู้ limited นะครับผมถ้าเกิดใครไม่เปิดครับผมตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 17 พฤษภาคมนี้นะครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่าถ้าหมดวันที่ 17 พฤษภาคมเมื่อไหร่ปุ๊บตู้นี้จะหมดนะครับผมนะและก็ไม่สามารถเปิดหาได้เลยครับจนกว่าจะรอในส่วนของกิจกรรม rerun นะครับผมก็คือปีหน้านู่นเลยครับผมนะก็พูดง่ายคือมันเป็นตู้ limited นะครับถ้าพลาดตรงนี้ไปก็รอไปเลยครับผมอีก 1 ปีดังนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้ใครที่สนใจอยากจะเปิดนะครับผมนะลองคำนวณเพชรดีๆนะครับผมเพื่อใช้ในการสุ่มนะครับแน่นอนว่าตัวละครตัวไหนเหมาะกับใครต่อกับ ID ของเรายังไงครับผมทางเราก็เคยทำคลิปในส่วนของข้อมูลตรงส่วนนี้ไปแล้วก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมเอามาได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนครับผมว่าทางช่องเราตอนเปิดเซิร์ฟเวอร์มาก็คงมีในส่วนของการลงรายชื่อเพื่อเล่นนะครับผมนะใครจะฝากเปิดก็จัดมาได้เลยเช่นเดียวกันเหมือนเดิมครับ แน่นอนครับผมตรงส่วนนี้ครับผมนะก็การมีตู้ใหม่เข้ามาครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของการตอนการตีแต้มการันตีเอ้ยแต้มเก่า reset นะครับผมนะ reset พวกตู้เป็นของครับผมนะพวกแต้มที่ในการเปิดกาชาก็จะถูก reset ไปนะครับผมและก็เริ่มต้นในส่วนของการสุ่มแต้มชุดใหม่เข้ามานะครับ โอเคนะครับผมนะต่อไปก็คือแคมเปญกิจกรรมป้ายประกาศจับ drop คูณ 3 เท่านะครับผมนะซึ่งต้องบอกว่าปกติเนี่ยมันจะ drop แค่ 2 เท่านะครับผมนะแต่ตอนนี้กลายเป็น drop 3 เท่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พอ drop 3 เท่าขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมนะมันก็ส่งผลคืออะไรครับผมแน่นอนครับผมนะอนาคตเนี่ยอาจจะมีคำขอพิเศษ drop 3 เท่าด่าน normal drop 3 เท่าด่าน hard drop 3 เท่ามาด้วยนะครับผมดังนั้นตรงส่วนนี้เนี่ยคอยเช็คกิจกรรมให้ดีนะครับผมนะว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับดอก action point ให้ดีรอให้พร้อมได้เลยครับผมซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็เตรียมครับผมเพื่ออัดในส่วนของตัวกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ต่อมาครับผมกิจกรรมใหญ่นะครับผมประจำการอัปเดตรอบนี้ครับผมก็คือกิจกรรมล่าตามล่าบันนี่ครับผมภารกิจลับบนเรือยอชต์นะครับผมนะกิจกรรมรอบนี้ครับผมนะก็จะเป็นกิจกรรมใหญ่ที่มีของรางวัลแจกมากมายครับผมรวมถึงเพชรนะครับผมเศษตัวละครเอ้ยนะครับผมนะ ซึ่งแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดเราครับผมเล่นกิจกรรมนี้นะครับผมนะก็ต้องเตรียมตัวถึงดับหนึ่งครับโดยศัตรูที่จะมารอบนี้นะครับผมนะก็จะเป็นสีแดงสีเหลืองสีฟ้ามาครบหมดเลยครับผมนะแต่ใช้ตัวละครไม่เยอะนะใช้แค่ตัวละครทีมละสีเราก็ผ่านแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็เช็คครับผมในส่วนของด่านให้ดีนะครับผมนะว่าเฮ้ยด่านเนี่ยมันเป็นศัตรูสีอะไรครับผมนะเพื่อเอาทีมให้ลงถูกต้องนะครับแน่นอนว่าจะคงเหมือนเดิมครับผมแบ่งเป็น3หมวดใหญ่ครับผมหมวด story หมวด quest หมวด challenger นะครับผมหมวด story ก็แน่นอนครับผมนะเลเวลไม่เยอะครับผมก็สามารถเคลียร์ได้แล้วผู้เล่นใหม่เพิ่งเริ่มเล่นก็สามารถเคลียร์โหมดนี้ได้สบายใจได้เลยครับโหมด quest จะเป็นหมวดลักษณะประเภทการฟาร์มของเป็นหลักนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีระดับความยากมากขึ้นตามตัวละครนะครับผมของตัวละครที่เราเล่นอยู่นะครับมีตั้งแต่กระจอกครับผมนะแลนถึงเลเวลประมาณ35แล้วก็ยากขึ้นจนถึงเลเวล70เลยนะครับ Challenger นะครับผมนะก็เป็นด่านท้าทายครับผมก็สมชื่อคำว่า Challenger แหละครับซึ่งด่านตัวส่วนนี้จะถือว่ายากมากๆถ้าเกิดใครที่เลเวลไม่สุดแล้วเนี่ยก็ยอมรับว่าค่อนข้างจะผ่านด่านพวกนี้ลำบากนะครับซึ่งแน่นอนว่าไม่ต้องห่วงครับผมเดี๋ยวเราก็จะมีในส่วนของคลิปแนะนำในส่วนของการเล่นกิจกรรมตามมาด้วยนะครับ อ่าฮะ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นลักษณะในส่วนของแนวทางการเล่นกิจกรรมนะครับใช้ทีละ10นะครับผมนะ10 action point นะครับผมนะเลเวลที่แนะนำก็แค่สูงสุดก็แค่30เองนะของรางวัลตรงส่วนนี้ก็จะได้เพชรเยอะพอสมควรนะครับผมรวมถึงของรางวัลต่างๆเยอะเต็มไปหมดครับ ต่อมาครับผมในเรื่องของ quest นะครับผมนะก็เหมือนเดิมครับผมนะมันจะโผล่มาทั้งหมด9ด่านนะครับผมนะเราก็สามารถฟาร์มครับผมในส่วนของกิจกรรมก็คือ3ด่านสุดท้ายครับผมก็คือด่าน7ด่าน8ด่าน9นะครับผมนะ3ด่านครับผมเพื่อใช้ในการฟาร์มนะครับซึ่งแน่นอนครับผมว่าการเอาตัวละครที่เหมาะสมนะครับตัวส่วนนี้ก็จะได้ในเรื่องของแต้มพิเศษตามมาด้วยนะครับ Recommend Level ครับผมนะก็ต้องการ level ประมาณ45 63 แล้วก็63นะครับนะ สุดท้ายครับผม Challenger นะครับผม Challenger ก็เหมือนเดิมครับผมนะก็เป็นด่านท้าทายนะครับผมนะและ Challenger เนี่ยก็มีความยากครับผมถือว่าค่อนข้างจะยากมากๆครับผมซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครยังไม่ผ่านครับผมตัวส่วนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะเพราะว่าตัวด่านถือว่าค่อนข้างจะโหดหินเอาเรื่องเลยนะครับ นะครับผมต่อไปครับผมก็คือในเรื่องของเอฟเฟกต์ครับผมได้รับ buff พิเศษต่างๆนะครับผมนะซึ่งตรงส่วนนี้ครับผมนะของที่ควรจะให้ความสนใจเป็นพิเศษครับผมก็น่าจะเป็นของเกี่ยวกับช็อกโกแลตเหรียญนะครับผมนะเหรียญช็อกโกแลตกันละกันนะครับผมนะซึ่งก็คือจะมีตัวของเนรุนะครับผมนะเนรุ Bunny Girl นะครับผมคาริ Bunny Girl อาซึนะนะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัวของโคทามะนะครับผมนะสายสม special นะครับซึ่งแน่นอนถ้าเกิดเรามีตัวละครพวกนี้ลงในปาร์ตี้เนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลเยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับและเช่นเดียวกันครับผมนะในระหว่างตอนที่เล่นตอนตุยด่านครับผมนะมันก็จะมีในส่วนของการพกอุปกรณ์ต่างๆระหว่างฉากครับซึ่งแน่นอนครับผมว่าตอบข้อ1ข้อ2เนี่ยจะเป็นการทำให้ด่านมันง่ายขึ้นนะครับผมทำให้เราสามารถจะจบด่านได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดเราเลือกตอบข้อ3นะครับผมนะมันจะเป็นการยอมลดในส่วนของตัวละครเราจะติดสถานะ debuff นะครับผมนะแต่สิ่งที่ได้มาก็คือของรางวัลต่างๆครับผมที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดใครสายฟาร์มนะครับผมก็เลือกข้อ3สถานเดียวอันนี้เป็นกันทุกข้อนะผมสบายใจได้นะก็ไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับผมถ้าเกิดไอ้พวกนี้จะขึ้นมาตอนที่เราผ่านในส่วนของ stage แต่ละ stage นะครับพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็เลือกข้อ3ไปเลยนะเพื่อเอาในส่วนของของรางวัลที่เยอะที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ไหวจริงก็ค่อยเลือกข้อ1ข้อ2เพื่อยกระดับตัวเองขึ้นมาก็แล้วกันนะเพราะว่าตัวด่านก็เริ่มทำให้มีระดับความยากครับผมถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับ ต่อมาครับผมในเรื่องของร้านค้าครับผมนะก็แน่นอนครับผมนะมันก็คือเกี่ยวกับร้านค้ากิจกรรมต่างๆครับผมมีในส่วนของร้านค้าแบบพิเศษนะครับผมนะรอบนี้เนี่ยนอกจากการซื้อของร้านค้าครับผมเพื่อเอาแต้มกิจกรรมซื้อของในร้านค้าแล้วนะครับผมนะก็จะมีเศษของตัวอสึนะครับผมมีให้แลกด้วยนะครับและรวมถึงเพชรต่างๆมากมายครับผมนะเราก็ใช้จังหวะนี้ในการฟาร์มของต่างๆรวมถึงการฟาร์มเครดิตหาตังค์นะครับ แน่นอนครับผมว่าของรางวัลที่ดีที่สุดครับผมก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมการเปิดการ์ดนะครับผมนะซึ่งแน่นอนว่าจะใช้แต้มช็อกโกแลตครับผมในส่วนของเหรียญช็อกโกแลตนะครับผมในการเปิดหานะซึ่งแน่นอนว่าเปิดครั้งแรกจะใช้แต้ม200เปิดครั้งที่2จะใช้แต้ม210นะครับผมนะครั้งที่3ก็220แล้วก็ครั้งที่4เป็น240นะครับต้องบอกว่าพี่มีเคล็ดลับในการเปิดไหมคำตอบคือไม่มีครับผมทุกอย่างคือ random หมดเลยบางครั้งโชคดีเปิดได้การ์ดลุง2ใบนะครับผมนะการ์ดทอง2ใบก็มีบางครั้งก็เกลือเกลือครับผมนะการ์ดทอง1ใบการ์ดขาว3ใบนะครับผมอันนี้ก็มีนะแต่ส่วนใหญ่จะชัวร์ได้อย่างนึงก็คือการันตีการ์ดสีทอง1ใบแน่นอนแต่ที่เหลือเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นสีอะไรนะครับผมนะบางคนก็เป็นที่สีที่พอรับได้ก็จะมีสีฟ้านะครับนะสีฟ้าสีทองแล้วก็สีรุ้งนะครับผมนะโดยเฉพาะสีรุ้งเนี่ยเราจะได้เศษตัวละครตัวของคาริน Bunny Girl กับตัวของเนไม่ใช่ต้องบอกว่าเศษตัวละครของคารินกับเศษตัวละครของเนรุนะครับผมนะโดยเฉพาะเศษตัวละครของคารินนะครับผมนะเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับผมเพราะว่าแน่นอนครับผมมันเพิ่ม stat ต่างๆนะครับผมนะ โอเคครับต่อไปก็คือภารกิจ Challenger นะครับผมนะตรงส่วนนี้ก็ต้องบอกเลยว่า ค่อนข้างจะยากถึงระดับหนึ่งครับผมก็คือในเรื่องของการจบ quest ครับผมให้ไวที่สุดนะครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดใครทำไม่ทันตรงส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่ายากเอาเรื่องครับผมโดยเฉพาะ quest ที่ 19 นะครับผมนะ19 20 21 นะครับผมตัวส่วนนี้นะ3อันนี้น่าจะยากที่สุดแล้วผมเพราะเป็นการผ่าน Challenger ตามเวลาที่กำหนดนะครับ80 วิ360 วินะครับผมนะแล้วก็ 80 วินะครับChallenger 2เนี่ยมันจะเป็นด่านที่เราต้องเดินนะถือว่าค่อนข้างจะเหนื่อยและยุ่งยากเอาเรื่องเลยนะครับ ต่อมาครับผมก็คือ raid boss นะครับผมนะรอบนี้ก็เป็น raid boss แดงไคเทนเจอร์นะครับซึ่ง raid boss ตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็จะเจอมาเคยเจอก่อนหน้านี้แล้วนะก็คือตอนอีเวนต์ฮีนะนะครับผมนะซึ่งแน่นอนว่าก็ยังคงใช้ character ตัวละครทีมเดิมครับผมในส่วนของการเคลียร์ด่านนะครับผมนะใครที่รอบที่แล้วเนี่ยใช้ตัวอะไรเคลียร์ครับผมก็รอบนี้ก็ใช้ตัวละครเคลียร์เช่นเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมนะกิจกรรมตรงส่วนนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันเปิดเซิร์ฟเวอร์ครับผมนะตอนวันที่3นะครับผมยาวจนถึงวันที่9นะครับและก็เช่นเดียวกันแจกของรางวัลตามมาเรื่อยๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมนะวันหนึ่งตีได้3ครั้งนะครับผมนะแล้วก็เอาแต้มมาบวกกันนะครับผมและถ้าเกิดใครติด top หมื่นครับผมก็จะได้ของรางวัลเป็นเพชรครับผม1,200นะครับผมนะถ้าเกิดติด top หมื่นครับผมก็ได้เพชร1,200ครับผมนะรวมถึงเหรียญตาแต้มบอสต่างๆครับผมรวมถึงหุ่นเอาไว้ตั้งโชว์นะครับ และก็สุดท้ายครับผมนะเอ้ยเจงสิยังไม่สุดท้ายครับผมก็คือร้านค้า raid boss นะผมนะก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ยังไม่แลกเศษตัวเหรียญครับผมร้านค้า raid boss ก็อย่าลืมแลกให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าตอนที่ raid boss ไคเตเจอร์เข้ามาร้านค้าจะโดน reset ใหม่หมดเลยนะครับผมนะทำให้ของต่างๆพวกนี้นะครับผมนะเราก็สามารถจะแลกก่อนได้นะใครที่ยังไม่ได้ของอะไรพวกนี้ครับผมนะก็สามารถมาแลกก่อนที่บอสไคเตนจะเข้ามานะครับ สุดท้ายครับผมก็คืออันนี้สำคัญที่สุดแล้วนะครับผมก็คือแพ็กเกจใหม่ครับผมฉลองครบรอบครึ่งปีการศึกษานะครับแน่นอนครับผมว่ารอบนี้ก็มีแพ็กเกจเอามาเรื่อยๆครับผมซึ่งแน่นอนว่าผมสนใจนะมี2แพ็กเกจที่น่าสนใจที่สุดครับผม1แพ็กเกจการันตี3ดาวฉลองครบรอบครึ่งปีการศึกษานะครับผมซึ่งแน่นอนครับผมว่าแพ็กเกจเนี้ยมันส่งผลให้เราเนี่ยสามารถได้ตัว3ดาวมาใช้ชัวร์ๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกเลยครับผมว่ามันก็คือการสุ่มอยู่ดีนะถ้าเกิดใครที่สนใจนะผมนะก็เอาไปได้เลยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็จะได้เพชรฟ้านะครับผมนะ 1,355 เม็ดนะครับผมนะรวมโบนัสอีกครับผมนะอันนี้รวมโบนัสแล้วนะครับผมกับตั๋วการันตีนะครับเพิ่มเติมนิดนึงนะตั๋วการันตีมีวันหมดอายุนะครับผมนะถ้าเกิดใครเปิดมาแล้วนะครับผมนะก็อย่าลืมเช็ควันหมดอายุด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดวันหมดอายุเนี่ยหายไปเนี่ยเสียดายแย่เลยนะครับนะ แน่นอนครับผมว่าตั๋วสุ่มการันตี3ดาวเนี่ยก็จะเป็นในการสุ่มทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้ครับผมตัวละครตัวใหม่ที่เราอยากได้นะก็ต้องวัดดวงกันไปนะครับ ต่อมาครับผมก็คือแพ็คพัฒนารอบครึ่งปีแพ็คที่1นะผมนะก็จะได้ครับผมในเรื่องของเพชรฟ้า420 เม็ดครับผมรวมถึงโบนัสด้วยนะครับมีตั้งนะครับผมรายงานขั้นต่ำนะครับผมนะสมุดเลือก skill นะครับผมนะขั้นต้นนะครับผมนะตำราเลือก skill ขั้นต้นขั้นกลางครับผมนะแล้วก็วัตถุดิบนะครับผมนะชุดเลือกวัตถุดิบหลงยุคครับผมนะ ซึ่งแน่นอนครับผมว่าอันนี้แหละที่น่าสนใจครับผมก็คือไอชุดวัตถุดิบหลงยุคเนี่ยแหละไม่ต้องเสียเวลาไปฟาร์มให้ยุ่งยากแถมได้ของมาอีกต่างหากนะครับ ต่อไปครับผมแพ็คพัฒนาแพ็กเกจพัฒนาครบรอบครึ่งปีแพ็คที่2นะครับผมนะราคาก็จะแพงขึ้นมานะครับแต่สิ่งที่ได้มาครับผมก็คือจำนวนเพชรที่เยอะขึ้นนะครับผมเงินที่เยอะขึ้นนะครับผมรวมถึงชุดเลือกครับผม ตำรานะครับผม skill ขั้นกลางครับผมกับขั้นสูงนะครับ วัตถุดิบลงยุคครับผมขั้น2ครับผมกับวัตถุดิบลงยุคขั้น3นะครับก็ใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ฟาร์มความเกลือๆครับผมขั้น2ขั้น3ไม่ค่อย drop นะครับผมนะก็ใช้ตัวนี้ได้ดีนะครับและก็สุดท้ายเช่นเดียวกันครับผมแพ็คพัฒนาครบรอบครึ่งปีแพ็คที่3นะครับซึ่งแน่นอนว่าแพ็คที่เราพูดมาถึงก่อนในนี้ก็คือ1แพ็คต่อ1 ID อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นง่ายๆก็คือเหมาะมากครับผมในส่วนของการคนที่ประมาณว่าไม่มีเวลานะครับผมนะก็สามารถใช้แพ็คพวกนี้ครับผมเอาตัวรอดได้สบายๆเลย ต่อไปครับผมแพ็กเกจอุปกรณ์รายสัปดาห์นะผมนะแพ็คนี้ก็จะสามารถซื้อได้สัปดาห์ละครั้งนะผมนะ เช่นแล้วก็พอซื้อขึ้นมาปุ๊บนะครับผมนะเราก็จะมีเพชรครับผม392เพชรเครดิต 100,000 นะครับนะอุปกรณ์สุ่ม T2 นะครับผมอุปกรณ์ชุดเลือก tier 3นะครับและเช่นเดียวกันครับผมอุปกรณ์อัปเกรดขั้นต่ำขั้นกลางครับผมนะตรงส่วนนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับในส่วนของการอัพนะครับแต่ถ้าเกิดใครเตรียมตัวมาดีก็อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้นะแพ็กเกจอุปกรณ์รายสัปดาห์ชุดที่2ครับผมนะราคา519นะครับผมนะตรงส่วนนี้ก็จะได้ครับผมในเรื่องของเพชรนะครับผม784เครดิต 300,000นะครับชุดเลือกอุปกรณ์ tier 1ครับผม tier 2นะครับผมชุดสุด อุปกรณ์ครับผมนะ tier 4นะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ขั้นกลางนะครับผมนะก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับ และเช่นเดียวกันอันนี้สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ครับผมนะในเรื่องของเมื่อกี้แพ็กเกจแล้วก็แพ็กเกจรายสัปดาห์นะอันนี้ก็โอเคเราแจ้งไปเรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็ผมแพ็กเกจที่น่าสนใจที่สุดในแพ็กเกจนี้นะครับผมก็คือแพ็กเกจ Action Point 2 เท่านะครับผมนะราคา149 บาทครับผมสามารถซื้อได้ครับผมนะแพ็กตรงนี้เหลือ7วันนะครับส่งผลนาน7วันนะและก็ สิ่งที่เราได้มาครับผมก็คือ เพชรนะครับผมนะเพชรมา196เพชรครับผมกับ Action Point ครับผมฟรีๆวันละ150 เม็ดนะครับผมนะเป็นเวลานาน14 วันนะครับ ที่เหลือก็มีเพียงเท่านี้นะครับถามว่าตาแมวครับผมมีแพ็กเกจไหนน่าสนใจบ้างนะครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่าผมก็สนใจในเรื่องของแพ็กเกจการันตีนะครับผมนะแพ็กเกจ Action Point 2 เท่านะครับนะก็ไม่ได้2เท่าหรอกครับผมก็คือ2สัปดาห์นะครับหลักๆเลยได้ Action Point ฟรีๆครับผมมาวันละ150นะครับผมนะเราก็สามารถเอา Action Point เนี่ยไปทำอย่างอื่นได้หลายอย่างนะครับทำ quest นะครับผมนะรวมถึงการหาของครับผมนะมาใช้งานได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านไหนที่กำลังต้องการฟาร์มของนะครับผมนะก็จัดไปได้เลยครับผมแพ็กเกจ Action Point นะครับผมนะ2เท่านะพี่สิงห์บอกว่า2สัปดาห์นะครับผมขออภัยนะแพ็กเกจ Action Point 2สัปดาห์นะครับช่วยได้เยอะเลยนะในเรื่องของการฟาร์มของนะครับผม หลักๆก็มีเพียงเท่านี้ครับผมนะในส่วนของกิจกรรมต่างๆที่เราได้มาครับผมในส่วนของรอบนี้นะครับ โอเคนะครับผมที่เหลือก็โชคดีครับผมในส่วนของการสุ่มกาชาให้เรียบร้อยครับผมถ้าเกิดท่านไหนที่อยากจะสุ่มนะก็สามารถฝากมานะครับผมในส่วนของ Facebook HotspringCat ได้เลยนะครับวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ครับผมเมื่อเกมเปิดนะครับวันนี้ก็ขอตัวบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ